สำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้ว มีความหมายไม่ตรงตามตัว หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ แสดงถึงความเป็นผู้มีศิลปะที่ดีในการสื่อสาร คนไทยนิยมใช้สำนวนโวหารมาแต่โบราณ เพื่อกล่าวเปรียบเปรยท้วงติง สะกิดใจให้ข้อคิดแก่ผู้ฟังและผู้อ่าน สำนวนมีหลายลักษณะ เช่น หนึ่ง สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูดถึง แฝงด้วยข้อคิดเรียกว่าคำพังเพย เช่น แกะดำ หมายถึงคนที่ทำตัวแตกต่างจากผู้อื่น กิ้งก่าได้ทอง หมายถึงเย่อหยิ่งเพราะได้ดีหรือมีทรัพย์เพียงเล็กน้อย เอามือซุกหีบ หมายถึงหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวโดยใช่เหตุ จับปลาสองมือ หมายถึงทำสองฝักสองฝ่ายไม่แน่นอน ปลาใหญ่กินปลาเล็ก หมายถึงผู้มีอำนาจมากกว่ากดขี่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า สอง สำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำ เรียกว่าภาษิตหรือสุภาษิต เช่น จับปูใส่กระด้ง หมายถึงยากที่จะทำให้อยู่นิ่งๆได้ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิด หมายถึงการทำความผิดใหญ่หลวง ย่อมไม่อาจปกปิดได้ ต้องมีผู้รู้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง น้ำลดตอผุด หมายถึงเมื่อหมดอำนาจความชั่วที่ทำไว้ก็ปรากฏ น้ำขึ้นให้รีบตัก หมายถึงมีโอกาสทำอะไรให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองให้รีบทำ วัวหายล้อมคอก หมายถึงของหายแล้วจึงจะเริ่มป้องกัน เรื่องเกิดขึ้นแล้วจึงคิดแก้ไข ตักน้ำรดหัวตอ หมายถึงแนะนำพร่ำสอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆได้รับความรู้จากคุณตากันพอสมควรเลยใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นต่อไปพี่จะให้น้องๆทำกิจกรรมโดยกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ น้องๆครับเรากลับไปฟังคุณตากันต่อดีกว่าครับ
สาม สำนวนที่เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝงไม่ได้มีความหมายตรงตามความหมายเดิมเช่น คำว่าหงส์ในความหมายตรงหมายถึงชื่อนกจำพวกเป็ดลำตัวใหญ่คอยาวมีหลายชนิดเช่นหงส์ขาวหงส์ดำคำว่าหงส์ในความหมายแฝงหมายถึงบุคคลที่มีความงดงามอ่อนช้อยเป็นสง่า เช่นความหมายตรงคือหงส์ขาวเป็นพันธุ์ชนิดหนึ่งของหงส์คำว่าหงส์ความหมายแฝงคือถ้าสุดารู้จักเลือกคบคนดีเธอก็จะเป็นหงส์ไปด้วย คำว่าหินในความหมายตรงหมายถึงของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ คำว่าหินในความหมายแฝงหมายถึงยากมากเช่นข้อสอบหินเข้มงวดมาก ความหมายตรงคือหินก้อนนี้แข็งมาก ความหมายแฝงคือข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์หินมาก คำว่าหนอนในความหมายตรงหมายถึงชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีลำตัวยาวอ่อนนุ่มไม่มีระยาง คำว่าหนอนในความหมายแฝงหมายถึงคนที่ชอบหมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือ เช่น ความหมายตรงคือหนอนกินใบไม้ ความหมายแฝงคือเธอเป็นหนอนหนังสือ คำว่าอีกาในความหมายตรงหมายถึงชื่อนกตัวดำร้องกากา คำว่าอีกาในความหมายแฝงหมายถึง คนเห็นแก่ตัวมากและใจร้าย เช่น ความหมายตรงคือฉันเห็นอีกาอยู่บนต้นไม้ คำว่าอีกาความหมายแฝงคือผู้หญิงคนนี้ใจดำเหมือนอีกา คำว่าลิงในความหมายตรงหมายถึงชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะคล้ายคน คำว่าลิงในความหมายแฝงหมายถึงเด็กที่ซุกซนอยู่นิ่งไม่ได้ เช่น ความหมายตรงคือลิงบนต้นไม้ ความหมายแฝงคือเด็กคนนี้ซุกซนเหมือนลิง สี่ สำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย ซึ่งเป็นการเล่นแบบหนึ่งของไทย ใช้ทายเพื่อให้เกิดความสนุก เพลิดเพลิน และฝึกเชาว์ปัญญา เดี๋ยวตาจะทายแล้วให้กิ่งตอบดีไหมจ๊ะ
ค่ะคุณตา น่าสนุกจัง
อะไรเอ่ย ยาวแค่ศอก ถอนขนออก ยาวตั้งวา
อะไรนะ อ๋อ ขวานค่ะคุณตา
ถูกต้องจ้า
ต่อไป กิ่งขอเป็นคนถามบ้างนะคะ อะไรเอ่ย กลมกลิ้งกลม อยู่บนพื้นธรณี สีแดงอยู่ในกลมกลิ้งกลม
คำถามนี้ง่ายมากๆ แตงโมไงล่ะ
คุณตาเก่งจังเลยค่ะ กิ่งขอทายอีกได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ
อะไรเอ่ย ดินอะไรอยู่ในกระเป๋า
ดินสอใช่ไหม
คุณตาเก่งจัง ตอบถูกหมดเลย
คราวนี้เป็นคำถามของตาบ้าง อะไรเอ่ย ต้นเท่าขา ใบวาเดียว
ต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ใช่จ้า คำถามสุดท้ายแล้วนะ ตอบให้ถูกล่ะ อะไรเอ่ย สูงเยี่ยมเทียมฟ้า ดูไปดูมา ต่ำกว่าหญ้านิดเดียว
อะไรนะ คุณตาช่วยหน่อยสิคะ
ก็ภูเขาไงล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เข้าใจสำนวนสุภาษิตดีหรือยังจ๊ะ
เข้าใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่านมาแล้วนะคะลูกเนื้อหาของเราในวันนี้จะเป็นการเรียนรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย เรามาดูความหมายของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยว่าแต่ละหัวข้อมีความหมายอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูความหมายของสำนวน สำนวนจะหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวกันมาช้านานนะคะ ลูกเป็นถ้อยคำสั้นๆ มีความหมายกินใจในเชิงเปรียบเทียบ แต่มีความหมายไม่ตรงตัวนะคะ ลูกไม่ตรงกับชื่อสำนวน หรือมีความหมายอื่นแอบแฝง เรามาดูในเชิงเปรียบเทียบที่เป็นข้อความสั้นๆ ว่าแต่ละสำนวนหรือตัวอย่างสำนวนเนี่ยมีสำนวนอะไรบ้างที่คุณครูนำมายกตัวอย่างในวันนี้คือสำนวนที่ชื่อว่าแกะดำ เห็นไหมลูกจะเป็นข้อความหรือถ้อยคำสั้นๆที่ใช้ในเชิงเปรียบเทียบนะคะ ลูกความหมายก็จะไม่ตรงตาม ตัวหรือไม่ตรงตามชื่อสำนวน เรามาดูแกะดำมีความหมายว่าคนที่ทำอะไรผิดแปลกมักแตกต่างไปจากคนอื่น เราจะเรียกสำนวนนี้ว่าแกะดำหมูไม่เหมือนเพื่อนเลยค่ะ วันนี้เพื่อนๆแต่งกายด้วยชุดนักเรียนค่ะ แต่ว่าหนูเนี่ยแต่งกายด้วยชุด ลูกเสือเนตรนารีอ่าก็จะเป็นแกะดำหรือทำอะไรที่ผิดแปลกแตกต่างไปจากคนอื่นนั่นเองอ่าเป็นสำนวนหรือถ้อยคำสั้นๆ ยกตัวอย่างสำนวนถัดไปเช่นม้าดีดกะโหลก หมายถึงคนที่มีกิริยากระโดกกระเดกลุกลนหรือเป็น กิริยาที่ไม่เรียบร้อยมักใช้สำหรับผู้หญิงนั่นเองนะคะ เราจะเรียกสำนวนนี้ว่าม้าดีดกะโหลก ตัวอย่างสำนวนถัดไปคือผักชีโรยหน้า หมายถึง การทำความดีหรือกระทำใดๆแล้ว เพียงเพื่อให้ผู้อื่นเห็นว่า ทำงานเสร็จเรียบร้อยดี แต่ในความเป็นจริงแล้ว สิ่งนั้นอาจจะยังไม่สำเร็จลุล่วงไปก็ได้ เราจะเรียกว่าผักชีโรยหน้ายกตัวอย่างเช่นคุณครูถามว่าอุการบ้านเสร็จหรือยังงานกลุ่มเสร็จหรือยัง เด็กๆอาจจะบอกว่า ทำเสร็จแล้วค่ะอ่าการทำความดีหรือกระทำใดๆเพียงแค่ให้เพื่อนๆหรือให้ผู้อื่นได้เห็นว่าอู้เราทำงานเสร็จก่อนเพื่อนเลยนะคะลูกเสร็จเรียบร้อย แต่ในความเป็นจริงแล้วแค่พูดไปเฉยๆแต่ความจริงเนี่ยยังไม่ได้เสร็จอะไรเลยนะคะ เป็นตัวอย่างของสำนวนที่เป็นถ้อยคำสั้นๆในเชิงเปรียบเทียบนะคะ มีความหมายที่ไม่ตรงไปตามตัว ต่อไปเรามาดู ตัวอย่างหรือความหมายของสุภาษิตบ้างว่าสุภาษิตหมายถึงอะไร สุภาษิตจะหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวแนะนำในเชิงสั่งสอน ตักเตือนด้วยหลักแห่งความเป็นจริง บอกแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่ที่ดี มักจะหยิบยกมาสอนลูกหลานนักเรียน หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะคะ ลูกซึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นคำคล้องจอง เรามาดูตัวอย่างของสุภาษิตบ้าง เอ๊ะ เอาอะไรมาสั่งสอนมาเตือนสติ หรือบอกแนวทางให้เราประพฤติปฏิบัติที่ดี ยกตัวอย่างสุภาษิตเช่น เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะในเชิงสั่งสอนหรือตักเตือน หรือแนะนำให้เราประพฤติปฏิบัติที่ดี มีความหมายว่าประพฤติตามผู้ใหญ่มักจะปลอดภัยหรือมักจะประสบความสำเร็จ มักจะตรงกับสุภาษิตที่ชื่อว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด ต่อไปมาดูสุภาษิตถัดไปคืออ่าในเชิงสั่งสอนค่ะลูก เห็นไหมคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีความหมายว่าการจะทำการใดๆควรคิดควรศึกษาพยายามทำด้วยตนเองอย่างสุดความสามารถก่อนถ้าไม่ได้จริงๆนะคะลูกค่อยไปพึ่งพาคนอื่นหรือไปขอขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นนั่นเองเราก็เลยเรียกสุภาษิตนี้ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนชี้นำเราไปในสิ่งที่ดีประพฤติในสิ่งที่ดีนะคะเตือนสติหรือเป็นแนวทางให้เรากระทำในสิ่งที่ดีงามนั่นเอง ต่อไปมาดูตัวอย่างสุภาษิตถัดไปคือ รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาอ่ะมันเคยปรากฏอยู่ในภาษาพาทีของเราแล้วใช่ไหมคะบทถัดบทก่อนหน้านี้อ่ามีความหมายว่าการที่เราจะตั้งใจหรือใฝ่ดีประพฤติสิ่งที่ดีรักแต่สิ่งที่ดีทำดีย่อมพบแต่ความสุขความเจริญแต่ถ้าเรารักชั่วหรือใฝ่ชั่วก็มักจะพบแต่ความลำบากอ่ามักจะพบแต่ความลำบากเพราะจั่วจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบากว่าเสาเยอะแยะมากมายเลยการที่เราหามจั่วก็ยิ่งจะเบากว่าสิ่งที่เราไปหามเสานั่นเองเพราะเสาจะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะหนักซึ่งเปรียบเทียบกับการที่เราทำความชั่วนั่นเองก็จะพบแต่ความยากลำบาก นะคะอ่าต่อไป มาเรียนรู้เนื้อหาสุดท้ายก็คือคำพังเพยก่อนที่จะไปเล่นเกมตอบคำถาม คำพังเพยจะหมายถึงคำที่เป็นถ้อยคำหรือข้อความ ที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานแล้วค่ะลูกโดยกล่าวเป็นข้อความกลางๆเพื่อให้ตีความเข้าใจกับเนื้อเรื่องอ่ะเข้าใจกับความหมายหรือมีความหมายแฝงอยู่ในตัวอาจจะเป็นคำที่ใช้สื่อในทางเปรียบเปรยหรือในทำนองเสียดสีอ่ะเรามาดูว่าเปรียบเปรยกับเสียดสีเนี่ยมีการยกตัวอย่างคำพังเพยว่าอะไรบ้างในทางเปรียบเปรยหรือเสียดสีเช่นหัวล้านได้หวีอ่ามีความหมายเสียดสีหรือเปรียบเปรยว่าผู้ที่ได้สิ่งใดซึ่งไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองนะคะมักจะตรงกับคำพูดที่มาคู่กันว่าหัวล้านได้หวีมักจะตรงกับคำว่าตาบอด ได้แว่นนั่นเองอ่าต่อไป มาดูคำพังเพยตัวอย่างถัดไปคือคำว่า สักครู่นะคะลูก สีซอให้ควายฟังนะในเชิงเชิงเสียดสีอ่าเปรียบเปรยสีซอให้ควายฟังจะหมายถึงการที่ผู้สอนผู้ที่มีความรู้น้อยกว่าอ่าได้ฟังในสิ่งที่เราสั่งสอนไปแต่ผู้ฟังนั้นไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยค่ะจะฟังหรือไม่ฟังก็ไม่ได้รับรู้อะไรเลยนะคะลูกเพียงแต่ฟังเฉยๆแต่ไม่สามารถ ทำความเข้าใจได้ทำให้ผู้สอนนั้นนะเสียเวลาเปล่าสอนไปก็ไม่ได้อะไรเลยมักจะตรงกับคำพังเพยที่ชื่อว่าสีซอให้ควายฟัง ต่อไป มาเรียนรู้หรือ ยกตัวอย่างคำพังเพยถัดไปนะคะลูกตรงกับคำพังเพยที่ชื่อว่า สักครู่นะคะลูก ตรงกับคำพังเพยหรือตัวอย่างคำพังเพยว่าคางคกขึ้นวออ่าเป็นการเปรียบเปรยใช่ไหมคะลูกหรือเป็นการเสียดสี ว่าคนที่มีฐานะต่ำต้อยพอได้ดิบได้ดีก็มักจะ แสดงกิริยาโอ้อวดหรือลืมตัวโอ้ไม่รู้ไม่จำไม่ได้เลยว่าแต่ก่อนตัวเองเคย ยากจนต่ำต้อยมีฐานะที่ไม่ดีมาก่อนพอ รวยขึ้นหรือ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่าก็มักจะโอ้อวดลืมตัวเองอ่าออกนอกหน้านอกหน้าออกนอกหน้านอก นอกตานั่นเองนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามาสรุป ทั้งสามหัวข้อไปพร้อมๆกันสำนวนก็จะหมายถึง คำหรือข้อความที่มีความหมายโดยในมีลักษณะในเชิงเปรียบเทียบและไม่แปลตรงไปตามตัวอักษรหรือไม่แปลตามชื่อสำนวนนั้นๆนั่นเองสุภาษิตก็จะหมายถึงคำหรือข้อความนะคะลูกที่เป็นคติเตือนใจลึกซึ้งในเชิงของคำสั่งสอนที่มีที่เป็นสั่งสอนคนที่มีอายุน้อยกว่าใช่ไหมคะลูกว่าจะสั่งสอนอย่างไรหรือปฏิบัติอย่างไรถึงจะประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีเราจะเรียกว่าสุภาษิต และคำพังเพยก็จะเป็นความหมายลักษณะกลางๆที่กล่าวเสียดสี อ่าแต่ยังไม่อยู่ในเชิงของสั่งสอนนั่นเองนะคะ อ่าเรามาเล่นเกมนะคะลูก ตอบความหมายของ สำนวนต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะลูกว่าควรจะเหมาะกับอะไรเด็กๆดูซิภาพที่หนึ่ง นี่กบน่าจะเหมาะกับสำนวนที่ชื่อว่าอะไรคะลูก กบในอะไรคะ
ในกะลา
กบในกะลาครอบค่ะ
ในกะลาครอบก่อนที่เด็กๆจะไปเล่นเกมภาพที่สองน่าจะเหมาะกับสำนวนที่ชื่อว่าอะไรคะลูก ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ต่างฝ่ายต่างก็รู้ความลับซึ่งกันและกันอ่าก็เลยตรงกับสำนวนสุภาษิตที่ชื่อว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ ต่อไปภาพที่สามน่าจะเหมาะกับสำนวนสุภาษิตที่ชื่อว่า
เข็นครกขึ้นภูเขาค่ะ
เข็นครกขึ้นภูเขานะคะลูกภูเขามีลักษณะค่อนข้างชันใช่ไหมคะลูกครกก็มีลักษณะที่หนักพอสมควรการที่เราจะทำอะไรนะคะลูกในสิ่งที่เกินความสามารถของตนเองอ่าย่อมที่จะต้องฝึกความอดทนหรือใช้ความพยายามสูงมากพอสมควร นะคะต่อไป เรามาเล่นเกมต่อสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะลูกเรามาดูมีทั้งหมดสิบข้อก่อนจะไปเล่นเกมก่อนที่เด็กๆจะเล่นเกมเป็นของตนเองเรามาดูข้อที่หนึ่งน้ำพึ่งเรือ เสืออะไรคะ
เสือพึ่งป่า
อ่าเสือพึ่งป่าถูกต้องค่ะรับหนึ่งคะแนนต่อไปสำนวนสุภาษิตคำพังเพยมีชื่อว่าวัวหาย วัวหายร้องอะไรคะ
คอก
วัวหายล้อมคอกถูกต้องค่ะเก่งมากรับไปหนึ่งคะแนนต่อไปค่ะอ่ะเติมคำที่อยู่ข้างหน้าบ้างจุดจุดจุดตื่นตูม อ่าตื่นตัวออกหน้าออกตาค่ะลูก มักจะตรงกับสำนวนที่ชื่อว่า
กระต่ายตื่นตูม
อ่ากระต่ายตื่นตูมแสดงกิริยาออกหน้าออกตานะคะลูกกระต่ายตื่นตูมต่อไปค่ะเขียนเสือจุดจุดจุด อ่าสำนวนนี้ไม่ค่อย
ให้วัวกลัว
อ่าเขียนเสือให้วัวกลัวถูกต้องค่ะลูกเก่งมากต่อไปนี้เหตุการณ์ร้ายในปัจจุบันแล้วก็ไปเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายที่อยู่ข้างหน้าอีกตรงกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยพังเพย
ค่ะ
หนีเสือปะจระเข้
ที่ชื่อว่า เสือ ถูกต้องค่ะลูกหนีเสือปะจระเข้เก่งมากค่ะรับไปอีกหนึ่งคะแนนต่อไปมาดูข้อที่หกสาวไส้ จุดจุดจุด มักจะ
ให้กากิน
อ่าถูกต้องค่ะสาวไส้ให้กากินนะคะต่อไปค่ะสำนวนสุภาษิตคำพังเพยเติมคำที่อยู่ข้างหน้าบ้างจุดจุดจุดร้อนท้อง มักจะตรงกับ
กินปูร้อนท้องค่ะ
อ่ากินปูนร้อนท้องถูกต้องค่ะลูกเก่งมากนะคะคนที่แสดงอ่าทำความผิดและก็เลยทำอาการพิรุธออกมานะคะตัวร้อนออกมาเสียก่อนอาการร้อนตัวนะคะตรงกับสำนวนสุภาษิตที่ชื่อว่ากินปูนร้อนท้องต่อไปค่ะ
กินปูร้อนท้อง
ปิดทอง
หลังพระ
อ่าปิดทองหลังพระถูกต้องค่ะต่อไปตำน้ำพริก จุดจุดจุด ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
ละลายแม่น้ำ
อ่าละลายแม่น้ำถูกต้องค่ะลูกการที่เราจะลงทุนอะไรแล้วผลประโยชน์ออกมาไม่คุ้มกับทุนหรือสิ่งที่เราลงทุนไปเท่ากับเสียเปล่าเลยค่ะละลายทิ้งในแม่น้ำนะคะต่อไปจุดจุดจุดบ่อนไส้ จุดจุดจุด
หนอนบ่อนไส้
อ่า
หนอนบ่อนไส้ค่ะ
หนอนบ่อนไส้ถูกต้องค่ะลูกเก่งมากนะคะโตฝ่ายตรงกันข้ามอ่าเป็นอีกพวกหนึ่งอ่ะเพื่อนใกล้ชิดของเราเนี่ยอาจจะเป็นหนอนบ่อนไส้ไปบอกความลับให้กับฝั่งที่อยู่ตรงข้ามก็ได้นะคะลูกเราจะเรียกสำนวนสุภาษิตคำพังเพยนี้ว่าหนอนบ่อนไส้เป็นเกมจับคู่สำนวนอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะลูกมีทั้งหมดสิบข้อสิบคะแนนเรามาดูความเร็วจับเวลาด้วยเด็กๆทำไปกี่นาทีและได้คะแนนไปเท่าไหร่อ่ะยกตัวอย่างเช่นภาพที่เด็กๆเห็นอยู่หน้าจอที่คุณครูแชร์ในขณะนี้น่าจะตรงกับสำนวนสุภาษิตคำพังเพยที่ชื่อว่า
ปิดทอง
อ่าปิดทองหลังพระเด็กๆทำเวลาไปด้วยเลยโอเคไหมคะอ่าเดี๋ยวคุณครูส่งลิงก์ให้นะคะลูกเด็กๆเข้าไปที่กล่องข้อความแชทค่ะลูกเข้าไปที่กล่องข้อความแชททำเวลาดูเวลาความเร็วแล้วก็ดูคะแนนไปพร้อมๆกันโอเคไหมคะอ่าเด็กๆเข้าไปที่กล่องข้อความแชทค่ะลูก เด็กๆเห็นลิงก์ที่คุณครูส่งให้หรือยังคะ เห็นไหมคะลูก
ค่ะ
อ่ะเห็นแล้วเริ่มจับเวลาค่ะจับจับเวลาด้วยนะคะลูกเราจะทำเวลาแล้วเราจะทำคะแนนไปด้วยไม่ได้เก็บคะแนนจริงๆนะคะลูกแต่ฝึกเด็กๆเพื่อเป็นการทบทวนเพื่อเป็นการเรียนรู้ทบทวนสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาวันนี้นะคะ อ่ะเริ่มได้เลยค่ะ ทำของตนเองเลยนะคะทำของตนเองเลยจับเวลาไปพร้อมเลยนะคะลูก จับเวลาพร้อมเลยลงมือได้เลยค่ะ เกมที่สองค่ะลูกเกมที่สอง เริ่มจับเวลาเหมือนเดิมนะคะเกมที่สองจะเป็น ชื่อสำนวนสุภาษิตคำพังเพยและให้เด็กๆนะคะลูกหาภาพสำนวนนั้นให้ตรงกับข้อความที่โจทย์กำหนดให้ นะคะลูกให้ถูกต้องโอเคไหมคะเริ่มได้เลยค่ะจับเวลาแล้วนะคะ